คำตอบผู้จัดหลังแฟนคลับดราม่าพักกองลายกินรี โยกคิวณเดชน์ถ่ายละครคู่โชว์ค่ะ กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันทีค่ะ หลังจากมีรายงานข่าวว่ากองละครพีเรียดสืบสวนฟอร์มยักษ์ใหญ่ อย่างลายกินรีของค่าย แอคอาร์ตเจเนเรชั่นทางช่องสาม มีคู่รักพระนางอย่างณเดชน์ญาญ่ารับบทนำจำต้องพักกองเอาไว้ก่อนละค่ะ เหตุก็เพราะว่าติดขัดบางประการทำให้โปรแกรมการออกอากาศของละครเรื่องนี้ถูกย้ายออกไปแบบไม่มีกำหนด แต่แล้วกลับโยกคิวของณเดชน์คูกิมิยะให้ออกมาเล่นหนังเรื่องมนรักน้องผักกะแยง ละครเรื่องใหม่จากค่ายเดียวกันค่ะ ซึ่งจะประกบคู่กับสาวโบเมลดานางเอกใหม่ป้ายแดงของช่องสามที่เพิ่งย้ายข้ามฟากมา ก่อความไม่พอใจให้กับแฟนๆเป็นอย่างมาก ล่าสุดนี้เองทางด้านผู้จัดอย่างแดงธัญญาออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วล่ะค่ะว่าต้องขอโทษทั้งแฟนคลับ ทั้งคนแฟนละครและแฟนนิยาย แต่ยืนยันไม่ทิ้งลายกินรีแน่นอน ส่วนสาเหตุที่ต้องเลื่อนก็เพราะปัญหาในเรื่องของบทโทรทัศน์ เนื่องจากนักเขียนต้องการความละเอียดละออในการรังสรรค์นั่นเองค่ะ งานนี้จะเป็นยังไงคงต้องรอติดตามชมกันค่ะ